สวัสดีครับมาพบกับผมนะกับ PainSein นะครับผมก็วันนี้จะถือโอกาสกลับมาเล่น Jax นะครับผมจากที่ไม่ได้เล่นมาสักพักใหญ่ๆนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้ผมหาตัวที่จะเล่นกับอีเวนต์อาทิตย์นี้ไม่เจอนะนั่นก็คือการเล่นกับ bandletree นะเพราะว่าในด่านของอาทิตย์นี้จะบอกว่า เราจะได้ bandletree เข้ามาอยู่ในทั้งสองฝั่งทั้งบอทแล้วก็ของเราใช่ไหมซึ่งผมว่า Jax เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ง่ายเพราะผมลองมาหลายตัวแล้วในวันนี้นะผมสารภาพเลยครับคือยังหาตัวที่สามารถจบด้วย bandletree ไม่ได้เลยสักตัวนะก็แบบว่างั้นก็ช่างมาแล้วกันนะเอากลับมาเล่น Jax เลยดีกว่าก็วันนี้ผมจะใส่เป็นสายสามัญนะครับสำหรับ Jax นะครับผมก็2 relic แรกนะครับผมนะจะบอกว่าหลักๆเลยของ Jax นะครับนั่นคือ Galeforce นะถ้าหามาได้คือเล่น Jax ได้สบายนะครับผมอีกอันนึงเนี่ยแล้วแต่เลยนะว่าจะมีอันไหนนะครับระหว่าง Curator's Gatebreaker หรือ Stalker's Blade ก็ได้นะเพราะมันลงมาให้ Jax เนี่ยได้มีการจู่โจมหรือ strike นะครับผมถ้าเป็น Gatebreaker ก็จะ strike Nexus ใช่ป่ะแต่ให้เป็น Stalker's Blade เนี่ย มันก็จะไป strike ที่ unit นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แข็งแกร่งพอสมควรนะสำหรับ Jax นะครับโอเคก็ทีนี้ไปกันเลยดีกว่านะผมในด่านอาทิตย์นี้นะครับ โอเคก็ในด่านนี้เราจะเจอคาตาลีน่านะครับผมก็ครั้งนี้ขอเล่นแบบเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับผมขี้เกียจเปลี่ยนภาษานะครับผมฉะนั้นเนี่ยครั้งแรกนะเราจะได้ Bandle Magic เนี่ยเห็นป่ะ ผู้เล่นจะอัญเชิญ bandletree 1ใบเนี่ยคือแบบมาอยู่ฝั่งเราใช่ไหมประมาณนั้นนะอีกอันนึงคือ Fan Favorite คือบอทเนี่ย เมื่อเริ่มรอบนะเขาจะได้บวกพลัง2นะแล้วก็ทะลวงนะครับผมให้กับตัวที่แข็งแกร่งที่สุดของบอทนะครับผมแล้วก็ Vicious Enemy นะครับผมโอเคไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับครั้งนี้นะครับ คือในอาทิตย์นี้มันมีด่าน 2.5 ดาวอยู่ 2 อันนะซึ่งอีกอันนึงเนี่ยสนุกกว่าเยอะเลยนะแต่ที่ผมเล่นมานะครับโอเค ไปกันเลยดีกว่าครับกับพลังแรกของเราในครั้งนี้มาเจอในด่านของ Brick Water นะครับแหมครั้งนี้เราเริ่มอยู่ที่ข้างบนนะ โอ้ละ เบอร์นาโฟลหยิบเลยแบบไม่ต้องคิดนะครับอันนี้หยิบทันทีเลยไป Jagger Test Master เหรอ ยังไงเนี่ย ลุยเลยดีกว่าคือแบบน่าจะ พอท้าทายได้อยู่นะสำหรับตัวนี้นะตัวแรกก็คือแบบเฉยๆมากนะต่อให้ Perfect Mana Flow เราก็แบบสู้ได้สบายนะเพราะว่าเราการันตี Jax มือแรกนะครับผมซึ่งความแข็งแกร่งของเราเนี่ยจะอยู่ที่ถ้าเราเริ่มเล่นคนที่2นะเด็ก Jax เนี่ยจะแข็งแกร่งมากนะครับแต่ว่าถ้าเราเริ่มได้คนแรกก็ไม่เป็นไรเพราะเราถือว่าเราลงมาได้ตี2ทีนะครับผมเห็นปะคือการได้ bandletree เนี่ยผมจะเล่นยังไงได้ครบ10ภูมิภาคเนี่ยผมยังหาไม่เจอเลยนะคือแบบ จริงคือยังนึกไม่ออกว่าจะเล่นยังไงให้ได้ครบ10ทีเอ้ย
Pounding bad guy.
10 10คือมันอธิบายยากมากเพราะมันหาทางลงไม่ได้นะครับไป ก็ตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้วเรามีแค่1นะครับผม คือแบบโอ้
We ride as one!
ไป เดี๋ยว ตีไปเลยคืออย่างที่ผมบอกนะในเมื่อผมไม่สามารถหาทางได้ว่าเราจะจบเกมด้วย bandletree ยังไงฉะนั้นผมจะ
Any takers?
ตีไปแบบเพียวๆเลยนะครับนี่คือชนะแล้วนะครับผมคือจะให้โชว์เลยว่าเนี่ยความแข็งแกร่งของ
For Acacia!
jax อยู่ตรงไหนนะเห็นป่ะ
And you know what?
การแค่มี Gatebreaker เพียงแค่ใบเดียวเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเยอะมากนะครับหรือถ้าเราเริ่มทีหลังเนี่ยแล้วมี
Also for me!
Stalker Blade คือการที่เราลง jax ลงมาเนี่ย jax จะ strike ครั้งที่1ทันทีนะแล้วก็รอตีในครั้งถัดไปนะครับ ซึ่งการที่ลง jax มาปั๊บเนี่ยเราจะชนะทันทีนะครับผมในครั้งนี้นะเพราะว่า Gatebreaker จะทำงานทันทีนะครับผมซึ่งเราจะได้เคลียร์บอร์ดคือตัวนี้ด้วยนะครับผม
Sword, staff, fish, nothing speaking.
เคลียร์ไปถึง2 ทีเลยนะแบบง่ายๆแบบ สบายๆคือโอ้โห bandletree คือลืมไปแล้ว ไม่ต้องสนใจนะคือผมไม่เล่นมาแล้วนะครับผม bandletree เนี่ยเอาจริงๆในเมื่อ
Winning never gets old.
ผมหาทางไม่ได้เว้นแต่ว่าถ้าใครหา deck ที่ มีทางให้จบด้วย bandletree ได้อะ คอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมจะลองและอัดวิดีโอให้ดูนะครับคือแบบมันต้องได้กันแต่ผมยังหาไม่เจอนะครับผมแบบ ยอมแล้วจริงๆลองมา 3-4 deck แล้วยอมแพ้แล้วตอนนี้ โอเคครับขอเลือก Teddy Fay Fog นะครับผมเพราะว่าเป็นไอโอเนียนะครับผมพยายามแบบว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้เยอะสุดเลยแล้วกันนะครับเท่าที่ทำได้นะ โอเค partner champion คนแรกของเรานะครับผมแน่นอนนะผมสำหรับผมเนี่ยก็ต้องเป็นน้องโซอี้แน่นอนนะครับผมในครั้งนี้ไปเพราะว่า Prismatic มาใหม่ใช่ไหมที่อัปเดตมาเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเลยนะก็ถ้ามาข้างบนเนี่ยเจอแจ็คเก็นบูชเชอร์นะครับผมถ้ามาข้างล่างเจอกับคามูรานโซเดอร์นะแล้วแต่คนเล่นนะอยากไปถึงผมชอบไปสู้ข้างบนนะเพราะเล่นง่ายกว่านะครับ ขอปรับนิดนึงนะครับผมไป pool party โซอี้นะครับจะมีโอกาสได้เล่นหรือเปล่าไม่รู้นะขึ้นอยู่กับว่า jax นั้นขึ้นหรือเปล่านะครับผมถ้า jax ขึ้นก็จบ ไม่ได้เล่นนะครับโซอี้เพราะว่า เอามาแค่นั้นเลยนะครับ ยังไงครับยังไงเก็บหมดมือครับผมตอนนี้คือมี cash เนี่ยดูมีประโยชน์อันเดียวนะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้อยากใช้โอ้โหขึ้นมาอย่างนี้ จบได้ท่าเดิมๆแน่นอนนะผม jax มือแรกครับ แล้วเราได้อะไร Mana Flow ครับผมเราแน่นอนครับลงโซอี้ไปก่อนนะครับผมเพื่อปั๊มครั้งที่1นะครับโชบ คงไม่โดนยิงตายนะ จากไปไวเหลือเกิน
Sword, staff, fish, nothing
<laughs> จากกันไปไวเหลือเกินจริงๆโอ้โห
Let me change up my style.
ก็แบบ ทำได้แค่นี้จริงๆนะคือแบบ แต่สายเนี่ยเห็นว่าจะทำให้ jax เนี่ย level up ได้ไวมากนะครับเนี่ย
Any takers?
แค่ตีไปแค่2ครั้งเนี่ย jax ก็คือ level up แล้วนะครับผมปั๊บแล้วตาหน้าคือเราก็จะลง
A thousand years of battle and I'm just warming up.
jax ลงมาแล้วก็ จะ strike โป้งๆอีกทีหนึ่งก็อาจจะแบบจบเกมได้นะฉะนั้นเนี่ย jax เป็นหนึ่งตัวที่ จะบอกว่าตาหน้ายังไม่จบนะเพราะว่า damage ยังไม่เพียงพอใช่ไหมคือแบบ ความรุนแรงในการเล่นเนี่ยคือบอกต้องเลยว่าสูงมากนะครับ แต่ว่าการที่เราจะลง Jax ในตาหน้าก็ลงมาเพื่อเคลียร์บอร์ดนะ อยากรู้ว่าบอร์ดลงอะไรมาเราก็จะลง
I go wherever the waves take me.
Jax ลงไปฆ่าเขานะครับแบบนี้นะครับ เพราะ ว่า
Want to line up for your beatdowns or go all at once?
เราใส่ Stalker's Blade มานะครับผม โอ้โห ไม่ต้องให้เหลือ unit ออกมาให้เราแบบเครียดเล่นนะ ปล่อยไปครับผม
Tooth and claw!
โอ้โห เพิ่งได้แค่2อันเห็นปะปล่อยแล้วไม่ต้องเล่นแล้ว bandletree คือผมไม่รู้จะทำยังไงให้มันได้นะ คือนี่ก็เสกมาจังเรื่อยๆเนี่ยอ่ะไม่ได้อยากได้แล้วตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตีไปจะอดใช่ป่ะงั้นก็ลง Jax ไปให้จบ เกมเลยดีกว่านะครับ
Got more scars than years, and got a lot of years.
ผม สบายสบายคือจริงอยู่ว่า bandletree มันเสกการ์ดให้เราเรื่อยแต่มันก็ พูดไม่ถูกอะคือแบบ
Gotta keep that light burning.
คือผมก็ยังไม่สามารถทำให้มันเล่นได้ครบ10ทวีปได้จนจบเกมอะคือไม่งั้นมันจะช้ามากๆนะ คือแบบแล้วก็ยังหา deck ที่แบบเล่นแบบ delay ขนาดนั้นไม่เจอเอาจริงๆแต่อีกอันนึงคือนามิผมยังไม่เลเวล20นะครับ อันนี้ก็เลยแบบยังไม่กล้าลองเท่าไหร่นะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับอ่ะไม่ค่อยอยากได้ตัวนี้นะครับแบบอ่ะเอาก็ได้ครับ Forsaken Bazaar เพราะว่าตายได้ปลุกระดมใช่ไหมก็โอเคครับถ้ามาข้างบนจะได้เจอกับ Monkey Idol นะครับผมและถ้ามาข้างล่างจะเจอ Marine Songstress นะครับซึ่งผมจะไปข้างบนนะเพื่อหาพลังเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับผมชวบ Evolution คือเฮ้ยตานี้มันอะไรคืองง เดี๋ยว คือ2 Epic Item แล้ว2 Epic Item แล้ว คืออะไร คือแค่ผมบอกผมจะไม่เล่น bandletree นี่คือแบบได้2 Epic Item เลยเหรอ คือแบบอะไรอ่ะ มือนี้ไม่เปลี่ยนนะครับผมแบบดีมาก คือแบบงง จริง คือแบบ งงจริงจัง
Be nothing left when I'm done.
ผมจะขอลงโซอี้ไปก่อนนะ คือยังไงครั้งนี้เราโดน damage แน่นอนนะครับผมในการเล่นนะครับ ฉะนั้นผมก็จะปล่อยไปนะครับผม และเพราะว่าเราจะลง Jax เนี่ยไปเคลียร์ถังก่อนนะครับผมครั้งที่1นะครับแบบนี้
Want to line up for your beatdowns or go all at once?
ชวบหนึ่งทีโบ้งเข้าไป โอ้โห แล้วระเบิดถังไปครับเรียบร้อยแล้วผ่านไปนะครับผมในครั้งนี้แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเบาๆ สบายๆ ยังไงครับยังไง เดี๋ยวยังมีแค่นี้อยู่เราก็ยังแบบนึกไม่ออกว่าจะยังไงต่อนะไปลง Jax ไปก่อนนะครับผม
My heroic last stands never seem to stick.
ขอเคลียร์ ไอ้นี่ไปก่อนนะครับตัวนี้นะครับเพื่อให้ Jax level up นะครับ
Who's next?
ได้ Monkey Idol มา1ตัวนะครับผมก็ตอนนี้คือการบุกของเราเนี่ยแทบจะการันตีจบแล้วนะแบบง่ายๆนะครับ
Bring it on!
โอ้โห สบายสบายยังไงต่อดีเดี๋ยวตีก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่ใช่สิ เราลงคนนี้ไปก่อนเลยดีกว่านะครับ เอาอะไรดีพอดเพน นะครับผม
Hey, Captain,
โอ้โห
how's the ship holding up? Still full of holes after you taunted that sea monster, you dolt.
ชวบ ได้มา 3ทวีปแล้ว บอกเลยว่าเราจะจบก่อนหรือเปล่านะครับผม
Weapon roulette!
ขอบวกพลังให้ Jax เพิ่มนะครับ และเอาโปโลมาอีก1ตัวครับ ได้เป็นโปโลเฟจอไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ชนะอยู่ดีครับในการบุกครั้งนี้ครับผม ตบไปเลยครับผมน้องโปโลคนนี้ปล่อยไปแล้วนะครับ ชิวๆเพราะว่าเราปล่อยน้องแบบสบายๆเลย damage เราเยอะอยู่แล้วผมในครั้งนี้ คือไม่สนแล้ว bandletree เห็นไหมไม่ได้ใช้แล้ว เอามาตบอย่างเดียวโป๊ะโป๊ะโป๊ะ คือไปนี่หนึ่งตัวที่แบบคิดไม่ออกก็หยิบตัวนี้มานะ ถ้าเกิดได้ Galeforce นะ แต่ถ้ายังไม่มี Galeforce เนี่ย ต้องบอกเลยว่าไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับ Jax นะครับ เพราะมันจะเล่นยากพอสมควรนะ เว้นแต่อีกอย่างหนึ่งเว้นแต่ว่าถ้าเกิดเรามีการปั๊มพลัง หรือพวกการ์ดบวกพลังเยอะๆให้ Jax เนี่ย อันนี้ก็คือน่าสนใจนะครับ ก็อยากให้ Jax นี่เล่นง่ายขึ้นเหมือนกันนะ โอเค เกินไป จริง เกินไปมาขนาดเนี้ย คือแบบขอ common ธรรมดาธรรมดาบ้างนะครับ ไปข้างบนได้โปโลไม่แล้วตังค์ผมหมดนะครับผมตอนนี้ขอเอาทองก่อนนะ คือแบบ เกินไปจริงๆ <laughs> เอาการ์ดที่แบบไม่จำเป็นออกนะครับใน deck เราตอนนี้คือ2ทวีป2ทวีป2ทวีป ยากจุงเบยนะครับผม โอเค งั้นผมขอเอา คนนี้ออกแล้วกันนะครับ Mass Master นะครับผม ก็จริงๆเก่งนะ แต่ผมอยากเอาออกนะ แค่นั้นเองนะครับผมแล้วไปเจอแก๊ง
I accept your terms.
แพงครับผม สำหรับการสู้ part แรกของเรานะครับผมแบบ คือมันจะ Epic Power รัวๆไม่ได้นะ เพราะตังค์มันไม่พอนะครับ แล้วตอนนี้ก็ คือถ้าเราแบบมีความสามารถในการที่ทำให้เงินเฟ้อได้ก็จะโกงใช่ไหมขอเก็บหมดมือนะครับผมในตอนนี้เก็บทั้งหมด4ใบนะครับ reroll หมดเลยนะครับผมในครั้งแรกและ สิ่งที่ได้มาครับแชมเปี้ยนคนแรกของเราที่จะขึ้นมือแบบการันตีนะครับผมแน่นอนว่าต้องเป็น Jax นะครับ <laughs> เราสามารถระเบิดถัง Power Hack ได้นะ ครับ
Ain't nothing left when I'm done.
แบบงงๆให้บอทสบายใจเล่นนะครับผม
Got more scars than years, and got a lot of years.
ลาก่อนครับถัง บึ้มโอ้โห สบายสบาย และเราจะลงเป็นเป้าล่อให้บอทยิงเล่นนะครับผม
Suppose you want in on this.
Forsaken Bazaar นะ ครับผมในการลงทำอย่างนี้นะครับ
Suppose I should leave the be.
ไปดูดิถ้าบอทจะไม่ตีเข้ามาทำอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าคนนี้ตายปุ๊บเราจะตีอีกทีหนึ่งใช่ไหมซึ่งบอทจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับที่นี่เราไม่เล่นกันอย่างนั้น บอทเป็นแบบบอทจะมักจะฉลาดกว่าเรานิดนึงนะครับผมในการเล่นซึ่งส่วนใหญ่จะ รู้ดีกว่าผมนะเปิดมาฮึบลง Jax ไปก่อนเลยนะครับผมในครั้งนี้นะครับ
Sword, staff, fish, nothing sneaky.
ซึ่งมีโอกาสสูงมากๆว่าบอทจะยิง Forsaken Bazaar ทิ้ง
Who's next? Bring it
ในตานี้นะเพราะว่าเรายังมี Attack Token อยู่นะครับผมเพราะว่า
on!
ทุกคนเป็นใครใครก็ทำนะพยายามให้แบบให้อันนี้ตายเพื่อให้บอทเนี่ยได้ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะ ทำไมไม่ยิงอันนี้ <laughs> จริงๆคือนี่ผมกำลังงงมากว่าทำไมไม่ยิงอันนี้นะครับคือแบบงง งั้นก็อ่ะ ขอลงคนนี้ลงไปแล้วไอเนี่ยฮุกมาสเตอร์นะเผื่อว่า ตอนแรกคิดว่า จะได้ไอ้
Think you could fish up something to eat after this battle?
กีตาร์ นะที่แบบ ได้สอดแนมใช่ไหมไม่ได้นะงั้นก็ไม่เป็นไรครับลากถังมาตบนะครับผมเราต้องการที่จะเสกเรือขึ้นมานะผมในครั้งนี้นะครับเรือจงมาเรือจงมา
Here, fishy fishy.
เสกเรือขึ้นมานะครับผมในครั้งนี้ได้เวลาเรือจง มา
What's that you got there?
บอทไม่เอาเลยครับยอมปิดเกมมาอย่างงงๆ โอ้โห คือ
Gotta keep that light burning.
ต้องยอมรับเลยว่าที่มันเร็วขนาดนี้อย่างหนึ่งคือมันเป็นด่านแค่ 2.5 ดาวนะครับ ฉะนั้นมันจะ เล่นง่ายจริงๆ คือแบบเล่น unit หลายภูมิภาค คือแบบ คือ เอาจริงคือตอนนี้มันก็ยังแบบเป็นอะไรในที่เคืองใจในตัวผมอยู่แบบมันไม่ได้ ทะลวงมันก็ได้อยู่แล้วนะในเร็วๆนี้เอา mana deposit นี่แหละ คือแบบมันไม่สามารถจบด้วย bandletree ได้ มันก็เลยแบบรู้สึกแบบคาใจในการเล่นมากๆนะครับอ่ะ Dragon Lash ครับบวกพลัง1ทั้ง deck นะครับ เนื่องจากว่าเรามีอะไรนะครับ เรามีสิ่งนี้นะครับจุดขี้โกง Evolution นะครับผมไปก็ถ้ามาข้างบนนะเจอ Pretty Officer นะครับผมแล้วมาข้างล่างเจอ Mage Seeker Inquisitor นะครับผมจะมาข้างล่างนะครับผม เนื่องจากว่าเราไม่ต้องการของข้างบนแล้ว เราต้องการเงินเพิ่มนะครับผมในครั้งนี้ ตังค์ทั้งนั้นนะครับตอนนี้โอ้โหคือตอนนี้เงินเราไม่พอ เผื่อแบบข้างล่างไปเจอแบบ Epic หรือว่า Legendary Power นะจบเลยนะครับผมในครั้งนี้ครับขอเก็บ3ใบนะครับผมมีโซอี้ใบแรกนี่คือแบบยิ้มแล้วสำหรับการเจอ Mage Seeker Inquisitor นะครับและโซอี้2ใบ สบายสบายเราจะลงโซอี้ไปก่อนนะครับผมในครั้งนี้นะครับ ไปได้เวลาครับลงโซอี้ไปก่อนเลยครับผม สบายสบายแบบนี้ บอทไม่ทำอะไร ลง Vanguard Surgeon ลงมาครับเราไปลง
Discipline and steel.
jax ครับผมเคลียร์
Sword, staff, fist,
Vanguard Surgeon ทิ้ง
nothing speaking of.
อย่างงงๆ โอ้โห บอทคงกรีดร้องเล็กน้อยนะครับ ผมขอเคลียร์นี่เลยกันนะ จัดไป1ตัวครับผม ขอเทพๆสักใบหนึ่ง Moon Glove ก็ยังดีนะครับในครั้งนี้นะ โอเค เราก็จะทำให้ Jax level up ก่อนนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ damage เราคือเพียงพอแล้วที่จะให้ Jax level up ได้นะครับ ก็เป็น damage เบาๆนะครับผมสำหรับตานี้
For Acacia! And you know what? Also for me!
โอ้โห นี่คือตาหน้าก็ชนะแล้วอยู่ดีนะครับ เพราะว่าการบุกในครั้งนี้ของเราเนี่ย จบแล้วครับผม คือแค่ลง jax ก็คือจบเลยด้วย damage ขนาดนี้เห็นป่ะ โอ้โห สบายๆ แบบงงๆ เพราะว่า jax ไม่ได้ลงมาแค่ Strike Nexus นะครับผม เขายังลงมาเคลียร์ Stalker's Blade ได้ด้วย คือเอาลงมาเคลียร์ unit ที่มันไม่จำเป็นนะครับ ทิ้งด้วยนะครับผม
Will you comply,
เนี่ย มาบล็อก เราใช่ไหม
or are you complacent?
ลง jax ไปเลยครับผม สบายๆครับผมปิดเกมอย่างง่ายๆ
Ah, old fate.
โอ้โห การใช้ Strike 2อันก็คือมีประโยชน์แบบนี้แหละ จริงๆนะครับ
Sparkles!
คือหรือใครแบบว่าเฮ้ยอยากเห็นเคนใส่2อันนี้อีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวจัดให้ครับผม จริงพอมีหลายคนเริ่มทักกลับมาแล้วนะว่าเฮ้ยเอาเคนกลับมาเล่นบ้างนะครับ ก็ได้ครับผม โอเคไว้ที่หลังนะตัวนั้นนะ ก็อ่ะ โซอี้ได้ Crystal Carry หยิบเลยแบบไม่ต้องคิดนะครับ ramp mana ย่อมมีประโยชน์อยู่แล้วนะผม ตอนนี้เรามีทั้งหมด700ทองแล้ว มาเลยครับพลังขนาดไหนเราก็ซื้อได้ครับตอนนี้ โฮอิต คือรอบนี้นี่คือ peak มากในพลังทุกอย่างของ deck เรานะคือแบบ power โกงสุดๆอ่ะถ้ามาข้างล่างนะเจอ Legion Marauder นะครับผมถ้าไปข้างบนนะเจอ Riptide เล็กเราจะไปที่ไหนข้างบนนะครับผมเพราะว่าอะไร ยังไง Jax เราหนีได้อยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นเราจะไปสู้กับปลาฉลามของเรานะครับปลาฉลามที่มีขานะครับผม ก็การสู้ไอ้ตัวนี้ปกติมันจะ random ยิงใช่ไหมผมบอกเลยว่ารอบนี้มันยิง bot แน่นอนนะครับผมแต่ปัญหาคือ bot จะไม่มีตัวในสนามฉะนั้น bot จะยิงเราแทนนะครับผมแค่นั้นเองนะคิดง่ายๆนะครับแถมเปิดมาเรามี ramp mana ด้วยใช่ไหมโอ้โห mana เรากระจุยกระจายเปิดมามีอยู่3 mana สตาร์มือแรกโซอี้อีกโอ้โห ยิ้มแล้วจริงอย่างนี้ คุ้มจัดจัดผมบอกเลย
A game.
คือแค่ ลงคนนี้มาปั๊บเดี๋ยว
Go on then.
bot ดิ้งแล้ว bot จะไม่ตีนะครับโซอี้เนี่ยเพราะว่า damage ไม่เพียงพอแล้วเราก็จะลง Jax ลงไปเพิ่มนะครับผม แค่นี้เลย
Want to line up for your beatdowns?
สบายสบายครับโป้งไปหนึ่งทีครับผม
Go all at once. Can't win.
ตาหน้าเนี่ยลงมาปั๊บ level up เลยนะครับฉะนั้นผมจะขอใส่ อันนี้ไปก่อนนะครับเพิ่มพลังให้โซอี้เพื่อเรียกน้องโปโลขึ้นมา1ตัวนะครับผมและผ่านไปนะครับในครั้งนี้นะครับก็เราต้องการที่จะปิดเกมให้ได้ในตานี้ใช่ไหมคือการลงโปโลคนนี้มาเพื่อเป็นการ แชร์เฉยๆนะเห็นปะจากที่เห็นเมื่อกี้ก็คือผมแค่ต้องการไม่ให้ เราโดน damage ในครั้งแรกเฉยๆนะครับ ก็ผมควรจะลงตัวไหนก่อนดีเพราะว่าลง Jax ได้ลงฟรี1ตัวใช่ไหม อ่ะขอลงฟอร์เคนบาไซไปก่อนนะครับผมรอดูว่า bot จะลงอะไรเพิ่มนะครับผมอ่ะ ชวบปั้ง ยิงทิ้งนี่เจ็บเลยนะเอายิงเข็มยิงทิ้งนี่คือผมแค้นเลยนะ คือมาลายวอร์เดนก็ได้นะครับผม หน้าจอเบรกอันนี้คือนี่แหละที่ผมต้องการนะครับคือ
Something for the road.
เราจะได้เคลียร์ไป1ตัวนะครับของ bot นะและลง Jax ลงไปครับลงฟรีๆอย่างนี้ใครๆก็ชอบ
My heroic last stands never seem to stick.
จริงๆโอ้โหหรือว่าอีกต่างหาก
Who's next? Bring it on!
จริงแบบนี่คือแบบ win อย่างง่ายๆโอ้โหเรียบร้อย มีอีกตัว คือแบบ มีตัวก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราจะ strike อย่างนี้ไปนะครับผมโชะ เป็นมังกรใช่ไหมคือแบบ การ strike ครั้งนี้คือมีประโยชน์แน่นอนนะครับแบบ เรียบร้อย bot ไม่ต้องกังวลเรื่องไม่มีตัวบล็อกนะครับผม อ่ะ เราก็จะตีไปครั้งที่1นะครับผมเบาๆ13
Any takers?
damage และลงคนนี้ลงมานะครับ
Voices carry.
ก็ไม่ได้เป็นพันธมิตร จะบอกว่าไงเดียมัน damage มันได้แค่นี้ <laughs> อ่ะฉะนั้นก็ได้เวลาปิดเกมอย่างเท่ๆนะผมตีเฉยๆเลยดู
Weapon roulette!
damage ของ Jax นี่คือแบบ สบายๆคือแบบมันขี้โกงในตอนนี้มากนะครับคือแบบได้ Evolution นี่คือหลายๆ deck นี่คือชีวิตเปลี่ยนมากจริงๆ
Gotta keep that light burning.
คือแบบเป็นพลังที่ผมคิดว่าน่าจะติด top tier ในการ ปั๊มให้จบเกมอย่างง่ายๆเอาจริงๆนะครับแบบ damage มันสูงเกินไป และแต่ก็ดีนะผมชอบนะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบเล่นได้ง่ายขึ้นแบบไม่ต้องซีเรียสแบบเครียดจากงานมาโอ้โหแบบโอ้เหนื่อยเจอนี้ ยิ้มร่าเริงขำขันโอ้โหกับเอ็นเบล มีที่ jax อีกต่างหากนะแบบอะไรกันเนี่ยตอนนี้คือแบบตานี้ เฮงสุดๆมือดีจัดๆนะครับผม In My Sight ลากมาตีได้นะครับผมขอสุ่มใหม่เลยอย่างนี้คืออ่ะอีกทีนึงอีกทีนึงอ่ะ reset ก็ต้อง reset แล้วโลหมดแล้วผมจะสุ่มใหม่อีกนะ <laughs> โอ้โหมันก็เกินไปใช่ไหมขอตัดการ์ดที่ไม่จำเป็นออกนะครับในครั้งนี้ก็ รู้สึกว่าตัวที่ผมคิดว่าผมไม่ต้องการแล้วน่าจะเป็น Tasty Free Frog นะครับเพราะว่าไล่3นะครับผมแล้วก็ลงมาตีเลยนะครับ
Ready for trouble?
ก็ไปเจอคาตาลีน่าเลยดีกว่านะแบบ สบายๆเอาพลังเหมือนเดิมคาตาลีน่าเมื่อเล่นแชมเปี้ยนใช่ไหม จะบวกพลัง 2-2 ให้ทั้งสนามนะครับซึ่งอันนี้ น่ากลัวสุดๆคือเวลาไปอยู่กับเอโซแล้วได้พลังคือ level up นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะมือเรามีแชมเปี้ยนทั้ง2ตัวนะแบบนี้โอ้โหแล้วดูไล่ 1-1 เท่าไหร่เท่าไหร่เปิดมาเรามีอยู่3 mana ยังไงก็เล่นได้นะครับ เราก็เล่นตามสไตล์เดิมไปเลยผมคาตาลีน่าจะเอาอะไรมายิงผมตายนะครับเปิดมาด้วยโซอี้เลยจริงๆ ไปครับโซอี้ครับลงไปทักทายเพื่อนฝูงหน่อยครับผมในครั้งนี้ ดูว่าบอทจะลงอะไรมานะครับ Legion Rearguard นะครับซึ่งคาตาลีน่าไล่2ใช่ป่ะถ้าเราปล่อยให้เขาลงเนี่ยเขาจะลงคาตาลีน่าและบวกพลังนะครับถ้าเป็นแม่รีบลง
Reporting in?
jax ไปเคลียร์คนนี้ก่อนนะครับจะทำให้คาตาลีน่า
Got more scars than years, and got a lot of years.
ที่กำลังจะลงมาเนี่ย ไม่สามารถจัดการกับเราได้นะครับไม่สามารถบวกพลัง
Let the bloodshed begin.
ให้ Legion Rearguard ได้นะครับแต่ว่าแลกกับการที่เราไม่สามารถฆ่าคาตาลีน่าได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเฉยๆไม่จำเป็นเราไม่ได้ต้องการอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับผมเราก็ต้องการแค่ให้
Weapon roulette!
jax damage แรกตีเข้าไปเฉยๆนะครับผม ให้ level up ซึ่ง bot ไม่ยอมนะครับผมโอ้โหได้ใจจริงๆ
Without mercy.
For Acacia!
จริงๆอันนี้ผมเล่นผิดนะเนี่ย
And you know what?
จริงๆนะครับในครั้งนี้คือ
Also for me!
การเล่นแบบเมื่อกี้
I'm not
ผมต้องลง
done.
เพิ่งนึกได้ผมต้องลงคนนี้ไปก่อน
The Butcher craves blood!
เอ้ยไม่ได้สิเพราะว่ามันไม่มีท้าชีมันไม่มีลากมาตีใช่ไหม ผมอันนี้ผมลืมไป อ่ะขอเลือกนี่แล้วกันนะครับคนนี้ คืออย่างน้อยก็ damage เราก็เพียงพอในการตบแล้วนะ ไปบุกกันเลยดีกว่านะครับในการสู้ครั้งนี้สบายๆเดี๋ยวตาหน้าก็ชนะแล้วอย่างง่ายๆนะครับ ดู damage ที่เหลือ 9 jax ขึ้นมือมาจบตาหน้าคือจบเลยครับผมแค่นี้แบบชิวๆนี่คือชนะแล้วแบบง่ายๆบอทลงอะไรมาก็ตายนะครับ เพราะว่า jax มีดู8 damage เนี่ย จบแล้วนะครับบอทไม่เหลืออะไรเลยครับลาก่อนนะครับผมทั้ง
Explosives primed.
Honoring Acacia by pounding back.
สนาม ชนะแบบเท่ๆแล้วไม่ให้บอทเหลืออะไรเลยโอ้โห ชิลจัดๆ bandletree ปล่อยไปไม่ได้เล่นจริงๆคือเหมือนเอามาให้รกสนามเราเล่นๆน่ะ ในครั้งนี้นะคือแบบจริงผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆจากการเล่นในอีเวนต์อาทิตย์นี้นะคือแบบ ไม่ได้ใช้อ่ะ แบบรกจริงๆ <laughs> คืออาทิตย์นี้เอามาทำไมเหมือนเอามาให้เกะกะสนามอ่ะ คือแบบ จริงคือเหมือนเอามาให้แบบเอามาลกสนามจริงๆนะคือแบบ เอามาทำไมผมไม่ได้อยากได้อะไรประมาณนี้นะครับก็จบแล้วนะสำหรับอาทิตย์นี้นะครับแน่นอนครับการเล่น Jax ย่อมขี้โกงอยู่แล้วด้วยการใช้ Strike 2ทีนะครับผม bandletree ออกมาทำไมอะนะโอเคไปก็ไม่มีอะไรมากนะครับครั้งนี้ที่โกงได้จัดๆเพราะ Evolution กับ Mana Flow นั่นเองนะครับผมก็ก่อนจะจากกันนะครับผมเราไปเปิดกล่องกันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับ ครั้งนี้นะครับก็ผมเหลือ เอ้า เฮ้ย ทำไมมัน <laughs> มันไม่หมุนอะไรอย่างนั้นนะอยู่ก็มาหมุนไกลๆนะอ้อโอเคครับผมจบแล้วนะสำหรับอาทิตย์นี้ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมในอาทิตย์นี้สวัสดีครับ